สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันกับ Path of Exile 2 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เมืองที่ 3 อยู่นะ Act 3 นะครับ อันนี้เราก็น่าจะ ใกล้เข้าสู่ไอตัวพีระมิดวิหารแล้วนะครับ น่าจะใกล้ที่จะได้เจอกับตัวบอส ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็น ราชินีนะครับ ราชินีบอสนะครับของ Act ที่ 3 นะครับ ตัวมันจะคล้ายๆเหมือนไอตัวที่มันอยู่แท่นบูชายัญนะครับ ที่มันเป็นหน้าโหลดเข้าฉากต่างๆนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นรอบที่1นะ ในการมาสู้บอสตัวนี้นะครับ นี่ก็ยังมี NPC นะโดนหิ้วไปซะแล้วนะครับ นี่ ดูเหมือนจะไม่ยากนะครับ ดูเหมือนจะไม่ยากสบายๆนะ นี่ทุบครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเริ่มจะไม่สบายแล้วสิ นี่ไง เนี่ยมันพ่นพิษอ๋อ <laughs> โหพ่นพิษแรงจัดมันรัวเป็นปืนกลเลยนะ เดี๋ยวเรายังไม่ค่อยรู้จังหวะมันเท่าไหร่นะครับ นะสัตว์อ่ะนี่เสกกำแพง จังหวะนี้มันต้องพ่นพิษ จังหวะนี้มันต้องพ่นพิษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน skill อะไร โอ้โห ไอตัวกำแพงที่มันลูกน้องมันนะฮะ มันแทงเป็นเหมือนสปาร์ตันเลยนะครับ สปาร์ตันในที่หนังเรื่อง300นะครับที่มันถือโล่บังแล้วมันเอาหอกคอยแทงไงเหมือนเลยนะครับ โอ้โห มันมีแบบ ใช้ลูกน้องคอย skill ให้เราด้วยนะ skill ใส่แล้วด้วย เนี่ยไอหอกงูเนี่ยมันก็น่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะแบบ กลัวมันจะขว้างมันแบบ ง้างอยู่พักนึงนะ แล้วผมก็กระโดดไปก่อนนะครับทำให้ไม่ได้ค่อยได้จังหวะนะ เฮ้ย ครึ่งหลอดนะครับครึ่งหลอด โอ้ยาเลือดผมก็เหลืออยู่ครึ่งเดียวเองนะฮะ เฮ้ย skill ลูกน้องมันมาไวมาก อ๋อโอ้ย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 รอบนี้เรามาไกลรอบนี้เราโอ้โหโอ้โห แทงแบบทั่ว map นะ นี่ ยังไม่ล้มเลิกความพยายามครับผม ยังสู้ต่อครับ ยังไม่ล้มเลิกความพยายามเฮ้ยโอ้โห จังหวะแทงรอบ map เนี่ยแบบ หลบยากนะ เดี๋ยวต้องอาศัยความชำนาญรอบนี้ผมเปลี่ยนของมาหน่อยนึงนะ เปลี่ยนเกาะมานะ อันนี้เกาะอันนี้มันมี เกาะเพิ่มขึ้นมาอีก100นะ ไม่รู้ว่าจะช่วยเราได้หรือเปล่านะ ก็ลองดูกันก่อนนะครับ นี่ฮะ เอาเหรอเฮ้ยเฮ้ยสวยเว้ยเปิดเกมมาสวยเว้ย นี่เราใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะใช้หมดทุก skill นะครับ สลับเป็นโล่สลับเป็น ค้อนสองมือนะใช้สลับสลับกันไปนะ รู้สึกว่าไอตัวกำแพงมันจะกันตอนที่มันยิงได้ด้วยนะ ยิงที่มันยิงพิษรัวๆนะครับ จังหวะนี้มันจะต้อง skill อะไรใส่เราโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเสียจังหวะกดผิดกดผิดเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ
1 hour later.
มารอบนี้ผมเอาจริงละนะ ก็คือ ไม่ไหวนะเมื่อกี้นี้ตายบ่อยจัดนะครับอันนี้ไปแอบฟาร์มเลเวลมาสักหนึ่งสัก2เลเวลนะ ก็ฟาร์มใน map มา2เลเวลนะครับแล้วก็ ไอตัวใช้หินอัปเกรดชุดเกราะเข้าไปอีก 2-3 เม็ดนะครับก็ค่าพลังเกราะผมก็เยอะขึ้นนะแล้วก็ได้ skill มาใหม่ด้วยนะเป็น skill วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็กระโดดทุบนะฮะเนี่ย skill นี้นะครับ ก็ใช้คู่กับไอตัวที่เป็นค้อนเตาหลอมนะไว้คอยวิ่ง วิ่งกระโดดใส่พื้นนะ แล้วก็ไอตัวไฟมันก็จะ ถูกกระตุ้นนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะระยะไกลเล่นแบบ safe ๆนะไม่ต้องไปประชิดมันเนี่ยไม่ต้องไปประชิดมันมากนะครับ นี่โห ก็กว่าจะมาถึง ก่อนหน้านี้ก็คือแบบเล่นหลายรอบมากนะ ก็แบบไม่ผ่านนะ สุดท้ายก็ต้องจำใจที่จะต้องไปฟาร์มเลเวลก่อนนะครับ ฟาร์มเลเวลแล้วก็อัพของมานิดนึงนะ ก็ใช้ไอ้ตัวพวก หินต่างๆที่เราเก็บได้นั่นแหละไอ้พวกไอ้ตัวหินที่มันเป็นรูปหัวคนนะครับที่มันอัปเกรดเพิ่ม option ให้กับอุปกรณ์เราโอ้โหโอ้โหหลบหลบหลบได้เฉย <laughs> จังหวะแบบฟุกกิ้งหลบพอดีนะได้จังหวะพอดีแบบฟุกก็คือสวยจัดนี่ นี่โอ้โห โอ้โห มอง นี่ ค้อนทอไปนี่ ชอบตอนที่มันขว้างค้อนปักพื้นมากเลยนะมันเหมือนแบบ ค้อนทอนะฮะที่แบบปักพื้นอยู่กับดินนะฮะ นี่วิ่งวิ่งวิ่งนี่วางค้อน นี่ทุบ ตึ๊ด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  นี่ จังหวะที่เราวิ่งมันก็พื้นมันก็สั่นสะเทือนเหมือนกันนะเรามันก็กระตุ้นไฟด้วยนะนี่ อันนี้มันจะต้อง มัน skill นี้ skill นี้ skill นี้หลบง่ายอยู่ เฮ้ยรอบนี้เหมือนจะมาไกลครับทุกคนรอบนี้เหมือนจะมาไกล นี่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 แน่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึนเลยสิท่า <laughs> นี่เอาไปอีกรอบนึงเอาไปอีกหนึ่งชุดเอ้ยเฮ้ย โอเคโอเคมันจะมีสีเขียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทายไม่ค่อยดีโอ้โหหลบได้เฉย ยืนอยู่เฉยก็หลบได้อ้าวงงหลบได้แบบงงๆหลบได้แบบงงๆ เฮ้ยรอบนี้มีลุ้นครับ คือแต่รู้สึกว่ามันจะบีบพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆนะ นี่ขนาดยังไม่ใช่บอสตัวสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายมันจะ ตึงมือแค่ไหนนะฮะ เฮ้ยเลื่อนใกล้ตายแล้วตอนนี้ห้ามประมาทครับตอนนี้ ต้องเล่นแบบ ตั้งสติโอ้โห บาง skill นี่ผมหลบได้แบบฟุกๆเลยนะ คือแบบเดินอยู่เฉยๆยืนอยู่ทื่อๆนะมันก็ skill ไม่โดนเราเฉยนะฮะ เนี่ยจังหวะนี้ น่าจะแบบกด ล้นจัดอะนะฮะกดมั่วๆเลยเฮ้ยเรียบร้อยครับทุกคน โอ้โหแบบตึงมือจัดๆ ตึงมือจัดๆนี่โอ้ยของหล่นเพียบนะครับ นี่ครับแล้ว สิ้นสุดนะฮะ โอ้นานจัดบอสตัวนี้ กว่าจะผ่านนะผ่านก็ผ่านบทจะผ่านก็ผ่านแบบงงๆนะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปลุยบอสตัวสุดท้ายนะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะของ Act ที่3นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe Channel กันด้วยครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม